เราจะมากินกัน
ทำไมไก่แกเยอะอ่ะ
ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปกันที่สิงคโปร์นะคะ แล้วเราก็จะไปถ่าย vlog แบบเพลินๆ เล่นๆ พักผ่อนค่ะ ฮุเร่ ไปกันเยอะเลยค่ะ ประมาณ100,000 คน นี่ถ่ายจาก iPhone 15 Pro Max พี่กำลังมาเอากระเป๋านะคะทุกคนนี่ไปกับน้องคู่ใจ
ไปดิ
น้องส้มคู่ใจ แต่ฉันจะต้องหาสติกเกอร์มาติดเพิ่มอีก ที่นี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ มีแบบเขียวเขียวเขียวเต็มเลย และทุกคนพี่กิต ตัวเล็กลง แต่ไม่บอกเหตุผลนะว่าเพราะอะไร อยากรู้ไปสืบเอาเอง แต่ตัวเล็กลงแบบสุขภาพดีขึ้น เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันอุ้ยเขาฟิตว่ะเขาฟิตว่ะเฮ้ยเกินเกินพี่กิตเกิน ไปเราไปเที่ยวกัน นะคะตอนนี้นะคะ ก็กำลังนั่งรถนะคะ พร้อมกับกระเป๋า เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟนะพี่แจงตื่นเต้นมากทุกคน
A few moments later.
เรามาอยู่ที่เหมือนเป็นศูนย์อาหารนะคะทุกคนแล้วก็ ร้อนมาก คนเยอะด้วย แต่เราก็จะหาอะไรกินแบบ นิดๆหน่อยๆฉันก็ จำไม่ได้ว่าเคยมาไหม แต่ฉันจะพยายามหาของที่น่าอร่อยที่สุดมารีวิวให้ดู อย่างเช่นน้ำเปล่าตอนนี้หิวน้ำสุดๆ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะพี่ปังก็ได้ข้าวมันไก่มาแล้ว มันก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ดูแบบดูไม่เหมือนข้าวมันไก่อะดูเหมือนไก่อบโอ่ง เพราะว่ามันดูเปียก เราจะมากินกัน
ทำไมไก่แกเยอะอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันที่ยังไม่กินมั้ง เราจะมาเริ่มกินกันที่ไก่ แล้วเราก็จะกิน ก็อร่อยดีค่ะ หนังเขาอร่อยดี หนังไก่มันนุ่มดี อะไรมา
หนังไก่
หนังไก่อร่อยดีทุกคนมันหนึบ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  ส่วนตัวข้าวก็
ก็คือข้าวมัน
ข้าวมัน น้ำจิ้ม เห็นปะ ซับเปรี้ยว ก็โดยรวมก็ไม่แย่แต่พี่ฟังไม่ชอบตรงที่เขาหั่นไก่ติดกระดูกอะทุกคน ถ้ามันไก่บ้านเราเขาไม่ติดกระดูกอะอันนี้มันติดอะ ไม่ชอบเลยอะ รสชาติโอเคนะแต่เรื่องความสวยงามมันฉันไม่ให้เพราะว่ามันติดกระดูกเยอะเลยมีก้าง ไก่มีก้างพี่กินไม่ไหวว่ะ แตงกวาด้วย
มาคนเดียวดีมาก
อร่อยนะ ใครอยากจะมากินก็ตำได้นะคะแต่ว่าระวังก้างนะ อีกอย่างหนึ่งที่ระหว่างรอไก่อะแล้วมันหิวอะ ไปซื้อมา โมเปีย แกมันไม่เหมือนโมเปียบ้านเราอะมัน
มันไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ
อยู่ข้างในอะทุกอย่างมันแบบ ประดับประดังอยู่ในปอเปี๊ยะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นผักมีอะไรเต็มเลยอะแล้วก็มีซอสแล้วอะแต่ ก็ไม่รู้อร่อยไหมใส่พริกด้วย แปลกๆ
หน้าเหมือนจะงงๆนะ
แปลกๆ มีเผ็ดด้วยมีเปรี้ยวด้วย โดยรวมแล้ว
แปลก
เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลย น้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งกินเสร็จแล้วนะทุกคนแต่ว่ากินเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาจานไปเก็บเองด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นเขาเขียนว่ามันเป็นกฎหมายเลยอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เก็บจานไปแล้วแหละ เดี๋ยวให้ดูว่าเขาเก็บตรงไหนเขาจะมีจุดเก็บให้นะคะก็แค่เอาใส่ถาดแล้วก็มาวางไว้แบบนี้ แค่นี้เองง่ายมากเหมือนตอนแบบประถมอะสมัยประถมที่เรา กินข้าวแล้วก็เอาไปเก็บทุกคนคะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็มาตอกเสาไม่ใช่เราก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะแล้วเราก็ไปตอกเสาช่วยเขาไม่ใช่ คือตอนนี้เขากำลังก่อสร้างรอบด้านอยู่ เราก็เลยไปพิพิธภัณฑ์แห่งความกลัวกัน งงพิพิธภัณฑ์ความกลัวคืออะไรเขาจะรวมความกลัวของเราทุกอย่างมารวมกันเว้ยซึ่งฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันจะกลัวจริงหรือกลัวปลอมฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันก่อนและไปดูพร้อมๆกันค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะทุกคนหลงทางนิดหน่อยแต่ก็มาถึงจนได้นะคะเป็นสถานที่ที่ เงียบ สงัด สงบ แต่ก็คิดว่าข้างในน่าจะมีของเด็ดของดีอยู่ ป่ะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูกัน
A few moments later.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงข้างหน้าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่า Science Center นั่นเองค่ะ เป็นที่ที่รวมแบบว่าเหมือนกิจกรรมให้เด็กๆเล่นกัน และที่สำคัญนะคะวันนี้เราจะมาที่พิพิธภัณฑ์ Phobia of Fear The Phobia of Fear อะไรสักอย่างเป็นเกี่ยวกับความกลัว โลกแห่งความกลัว เราจะได้รู้ว่าพี่แจงเนี่ยกลัวน้ำจริงๆหรือเปล่า เรามันประสบมีหมด
มีเหรอ
มันเป็นโรครูโรคนู้นโรคนี้ความสูงความเตี้ยความแคบ
ถืออ่านมาถืออ่านมา
มีหมดเลย ไม่เอาไม่อ่าน หนูรู้มาแล้วหนูศึกษามาดี เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน แต่ว่าต้องซื้อตั๋วแบบออนไลน์นะทุกคน
เฮ้ยแล้วพี่มีโรคความกลัวหนึ่งที่พี่กลัวมาก
อ่ะความสูง
กลัวมันไม่มีเงิน
อันนี้ก็เป็น
โอ้อันนี้ครอบครัวทุกคนน่ะ
phobia ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะระงับได้ด้วยการหาเงินนะคะ
โอ้ขี้เกียจด้วยเด็
หนูก็เป็น phobia
โอ้เขาอยากได้
phobia ขี้เกียจ
โอ้
กลัวการขยันสุดๆ
ไปดูข้างในกัน
เราเดินเข้ามานะคะทุกคนเราก็จะเจอกับพวกแบบว่าวิทยาศาสตร์เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแสงและเงาภาพอะไรต่างๆอ่ะ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ ถ้าเรามองดีๆมันจะเป็นประตู เรียบๆแต่จริงๆแล้วไม่ได้เรียบ มันเป็นแหลม
อ๋อเราต้องพลิกมุม
ใช่นี่ลองพลิกแบบอันนี้
อ๋อแล้วมุมมันจะตาม
เห็นปะจริงๆแล้วมันไม่เรียบเว้ย
ร้อยหมื่น
นั่นแหละ
อ๋อโคตรเจ๋งอ่ะ
คือเรามีเยอะมาก แต่ว่าพอยของเราวันนี้คือเราจะมาดูความกลัวนะ
อ่า
ไปดีกว่า เฮ้ย ไปเร็ว มันปิด5 โมงจะ 4 โมงแล้วไป
โอเคมาดูความกลัวกัน
นี่ ไอ้ที่ก็มีนะที่มองตาม
นี่อะไรอ่ะ ว้าว แต่ละอย่าง
ที่มองตาม
จระเข้มองตามค่ะ
นี่เลยทุกคน เป็นโซนของ phobia นะคะ ก็คือความกลัวนั่นเองโรคกลัวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นกลัวเจ็บ กลัวตาย กลัวอะไรก็ตามนะคะ เขาจะจำลองไว้อยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป
ตอนนี้เจ๊แป้งกำลังแบบว่าโดนช็อตไฟฟ้าอยู่ แกต้องลองแกลองวะ
หนึ่งเหรียญอะ หนึ่งเหรียญเลยนะเว้ย
มาเดี๋ยวไปลองกันหนึ่งเลยเท่ากับประมาณ
หนึ่งเหรียญเพื่อความทรมานของตัวเองอะ
24 บาท
ที่นี่น่าสนุกมากนะทุกคนมีหลายโซนมาก เมื่อกี้ที่เดินผ่านมาจะเป็นโซนของกระเพาะลำไส้
โอ
ให้เราเข้าไป้เป็นขี้
ว้าย
คือเราจำลองว่าตัวเราเป็นขี้แล้วก็ไปตามลำไส้ต่างๆ น่ารักมากอ่ะเขาสอนให้เด็กแบบ เรียนรู้อะแกดี
ไป เดี๋ยวเราไปลองกัน
ทุกคนคะเดี๋ยวพี่ปางจะมาลองเครื่องทรมานกันนะคะ ทุกคน
พร้อมนะ ฉันจะหยอดเหรียญให้แก
แป้งพร้อมเชือด
แล้วจากนั้นฉันจะกด ready ถ้าแกพร้อมแล้วแล้วก็
เมื่อกี้แกกด high power นี่
High power ดิ นี่เตรียมตัวให้ดีๆนะ ห้ามปล่อยมือเด็ดขาด ห้ามปล่อยมือเป็นอันขาด และแกจะได้พบกับความสนุกสนาน เวลาคนโดนช็อตไฟฟ้า
อัตราการเต้นหัวใจปังเยอะขึ้นนะอัตราการเต้นหัวใจปังเยอะขึ้นนะ กระแสไฟฟ้าเริ่มสูงขึ้นแล้วตอนนี้เกือบถึง 1,000 โวลต์ จับไว้จับไว้บ้านจับไว้บ้าน
จับไว้ก่อน
อย่าปล่อย
ปวดฉี่เลย
อะไรมันสั่นทำไมไม่ปวดฉี่วะสั่นที่มือมันปวดฉี่
เป็นไงบ้าง
เหงื่อแตกเลยมือหายยังลอง
ไม่มีเหรียญแล้ว
ไม่น่ากลัวทุกคนอันนี้มันเป็นโรคกลัวเอเลี่ยน จับได้ปะ
เอเลี่ยนไม่มีอะไร
กลัวเอเลี่ยนเปล่า
เราเป็น phobia ชนิดหนึ่งฮะ คือหน้าตา
นะคะจะเป็นเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
อันนี้เป็นการกลัวอวกาศนะทุกคน
อ๋อ กลัวสิ่งแปลกๆกลัวความเป็นอวกาศนะคะห้องนี้
ต่อไปนะคะจะเป็นโรคกลัวป่า
นี่กลัวอะไรอ่ะป่าดงดิบเหรอ
กลัวป่า
นี่กลัวป่า ถ้าเริ่มฉากสวยมากเลยนะแต่ชอบแต่เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคน อ่ะพี่ปางจะพิสูจน์ความกลัวของตัวเองนะคะเขาบอกว่า ให้ลงไปอยู่ใต้หลุมศพนะคะทุกคน
อยู่ใต้โลงเหรอ
ไม่รู้อ่ะถ้ามันมีอะไรแห่ขึ้นมาก็ตามนั้นอ่ะ
ผิดด้านเปล่าปัง
หัวทุกคนอยู่ตรงนี้ป่ะ
หัวมังนี้เปล่า
ตอนนี้พี่ปางกำลังจะลงไปอยู่ใต้หลุมศพนะคะทุกคนลาก่อนปาง ไม่มีหรอกมั้งไหวไหม ไหวหรือเปล่า
มีผีไหม
ไม่มีไม่มีเข้าไปเลยเข้าไปเลย
แค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้เข้าไปทั้งตัว
แค่นี้ก็เห็นแล้ว
เข้าไปอีก
อ่ะ
ปังเข้าไปอีกปัง
มันกลัวมีผีแห่
ไม่มี เข้าไปก่อน ไอ้ปางลืมตาไอ้ปางลืมตา ไอ้ปางลืมตา ลืมตา
จริงเหรอ
อ๋อเป็นการกลัวถูกฝัง
เจมาเจมา เป็นยังไง
เราไม่กลัวนะคะเรารู้สึกสงบแล้วก็ง่วง
แล้วมันข้างในมันมีอะไรบ้างปะ
ก็ไม่มีนะทุกคนมันเป็นแค่เหมือนเราไปนอนอยู่แล้วเขาก็ฝังเราแล้วก็หลังก็สะเทือนตึงตึงตึงอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้กลัว
เป็นการกลัวการถูกฝังทั้งเป็น
ใช่
รอบนี้นะคะเราจะมาจำลองการกลัวรถไฟเหาะไม่รู้ว่าจะน่ากลัวเหมือนของจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เล่นมาเยอะแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเฮ้ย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  เฮ้ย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 เหมือนจริงเหมือนจริง วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ ยังตามยังตามยังตาม เย้จบแล้ว
แกมันน่ากลัวจริงเหรอ
สนุกเกิน
เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาพิพิธภัณฑ์ในวันนี้นะ แล้วก็ไปกินข้าวไปทำนู่นทำนี่วันแรกของการมาสิงคโปร์นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปังแล้วก็พี่ๆทุกคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มีอีกหลายคลิปนะคะ ติดตามกันด้วยนะ